สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ
สนับสนุนโดย Forex for You ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ 1 คนรับ 50 เหรียญ 10 คนรับ 500 เหรียญ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Eightcap นะครับเปิดให้บริการมากว่า 13 ปีแล้วตอนนี้ Eightcap เองก็มีฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ AI Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ AI นะครับตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆ ก็คือ สามารถแจ้งผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาดได้ด้วยนะ และ Eightcap เองยังมีจุดเด่นก็คือค่าสเปรดทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียง 12 จุดเท่านั้น สายเทรดทองอย่าพลาดนะครับ และถ้าหากว่านักลงทุนอยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกในห้องซิกของกระผมได้ ผมพร้อมที่จะดูแลนักลงทุนนะครับตลอดทั้งวันเลย และนี่ก็คือประวัติการเทรดประจำเดือนมกราคมนะครับ
สัญญาน้ำมันดิบนะครับจ่อแตะ 100 ดอลลาร์ในปีนี้ OPEC Plus หั่นการผลิตกระทันหัน Brent พุ่งทันที 8% ซาอุดิอาระเบียแล้วก็ประเทศผู้ผลิตน้ำมันอื่นๆ ในกลุ่ม OPEC Plus นะครับประกาศลดกำลังการผลิตน้ำมันลงอีก 1.16 ล้านบาร์เรลต่อวันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเป็นการสร้างความประหลาดใจให้กับตลาดเป็นอย่างมากทางด้านของนักวิเคราะห์ระบุนะครับว่าการหั่นกำลังการผลิตครั้งนี้จะทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างฉับพลัน ขณะที่สหรัฐก็คัดค้านการกระทำดังกล่าว โดยกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควร จากการคำนวณของรอยเตอร์ข้อตกลงดังกล่าวนั้นนำไปสู่การลดปริมาณการผลิตน้ำมันลงรวมทั้งสิ้น 3.66 ล้านบาร์เรลต่อวัน และก็จะเทียบเท่ากับ 3.7%ของปริมาณความต้องการการใช้น้ำมันดิบของทั้งโลก โดยกลุ่ม OPEC Plus นะครับซึ่งประกอบไปด้วยประเทศผู้ส่งน้ำมันรายใหญ่ รวมไปถึงรัสเซียและก็ประเทศพันธมิตรอื่นๆ ทั้งนี้ราคาน้ำมันก็ร่วงลงสู่ระดับ 70 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเมื่อเดือนที่แล้วนะครับซึ่งเป็นการปรับตัวลงต่ำสุดในรอบ 15 เดือน จากความกังวลวิกฤตการณ์ภาคธนาคารทั่วโลกจะฉุดความต้องการการใช้น้ำมัน ขณะที่การดำเนินการต่อไปของกลุ่ม OPEC Plus นั้นก็จะช่วยสนับสนุนตลาดอยู่เหนือการคาดหมาย หลังจากที่หลายฝ่ายมีมุมมองต่อขาลงของราคาน้ำมัน และก็ทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นฟื้นตัวขึ้นสู่ระดับ 80 ดอลลาร์สหรัฐครับนักลงทุน ซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของกลุ่มโอเปกกล่าวว่าจะลดกำลังการผลิตน้ำมันลง 500,000 บาร์เรลต่อวัน โดยรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของซาอุดิอาระเบียระบุว่าการปรับลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจจะเป็นมาตรการป้องกันไว้ก่อน โดยมุ่งเป้า หมายที่จะสนับสนุนเสถียรภาพของตลาดน้ำมันครับทางด้านของรัฐบาลสหรัฐภายใต้การบริหารงานของประธานาธิบดีโจไบเดนก็กล่าวว่าการประกาศปรับลดกำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC Plus ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดเอาซะเลยโดยโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐระบุอย่างชัดเจนว่าเขาไม่คิดว่าการหั่นกำลังการผลิตน้ำมันจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมในขณะที่ตลาดน้ำมันปัจจุบันนั้นมีความไม่แน่นอนครับนักลงทุนครับนี่เป็นข่าวที่เราได้นำมาเสนอกันนะครับท้ายที่สุดนี้ปิดท้ายกันที่การกล่าวของนายอเล็กซานเดอร์โนวัคซึ่งกล่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ว่ารัสเซียนั้นจะขยายเวลาของมาตรการลดกำลังการผลิตน้ำมันจำนวน 500,000 บาร์เรลต่อไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวโดยรัสเซียนั้นได้มีการประกาศมาตรการดังกล่าวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมาตามด้วยการเริ่มคุมราคาน้ำมันจากชาติตะวันตกครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับนักลงทุนครับหากว่าทางฝั่งของ OPEC มีการปรับลดกำลังการผลิตมากยิ่งขึ้นตัวนี้ก็จะยิ่งช่วยเสริมสร้างให้กับราคาน้ำมันเพราะฉะนั้นใครที่ติด sell อยู่อาจจะต้องรีบแก้ไขนะครับนักลงทุนเพราะการขึ้นในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการขึ้นตามหลักของเทคนิคครับเว้นเสียแต่ว่าตลาดไปเผชิญกับข่าวร้ายก่อนซึ่งจะเป็นเรื่องของธนาคารจะเป็นเรื่องของแนวโน้มการกลับไปขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกก็เป็นได้ข่าวดังกล่าวเหล่านั้นจะสามารถกดดันให้กับราคาพลังงานได้ครับขอบคุณครับ